สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว AC Servo Driver พร้อมกับตัว motor ที่ผมจะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็คือ Driver ตัวนี้จะมีที่ผมจะนำเข้ามาจำหน่ายจะมีอยู่ สอง ชุดคือชุดเล็กก็คือเป็น motor ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่ากับ หน้าแป้นของ step motor ขนาด เนม่า สามสิบสี่ นะครับ โดยที่ตัว driver ที่มาใช้กับตัว motor ตัวนี้ก็จะมีขนาด สิบห้า แอมป์ เป็น AC servo แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น motor ขนาด หนึ่งจุดแปด Kwatt ที่มี หน้าแป้นเทียบเท่ากับ step motor ขนาด เนม่า สี่สิบสอง ข้อดีของ AC servo สอง ตัวนี้ก็คือ อ่ามันสามารถรับไฟ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้โดยตรง โดยที่เราก็ไม่ต้องไปต่อ power supply หรือว่าหา supply เพิ่มมาต่อกับตัวนี้ ก็สามารถต่อไฟตรงเข้าไปได้เลย การทำงานของ servo ของโหมดตัวนี้ก็จะมีอยู่เหมือนกับทั่วไปก็คือ มีการทำงานแบบ Speed Control Mode กับ Position Control Mode การทำงานแบบ Speed Control Mode ก็คือ โหมดการควบคุมการหมุนของ motor โดยที่ว่าเราจะเป็น ควบคุมความเร็วรอบในการหมุนของ motor ผ่านสัญญาณ ลบสิบถึงสิบโวลต์ ก็คือถ้าลบสิบโวลต์มันก็จะหมุนไปทางหนึ่ง ส่วนสิบโวลต์มันก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่ง โดยที่มันจะเหมือนกับ ต่อไฟตรงเข้ากับ motor induction ธรรมดาทั่วไป ซึ่งตัว driver เนี่ยก็สามารถตั้งค่าความเร็วรอบการหมุน ได้จากพารามิเตอร์ภายในตัว driver เอง หรือว่าสัญญาณลบสิบถึงสิบโวลต์ที่จ่ายจากภายนอกเพื่อควบคุมตัวมัน ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่ผมจะขอกล่าวถึงแล้วก็นำมาใช้งาน ก็คือโหมด position control ก็คือมันจะเป็นโหมดที่ควบคุม การหมุนของ motor โดยใช้ position ของตัว encoder ของตัว motor เอง เป็นตัวกำหนด พูดง่ายๆก็มีหลักการทำงานคล้ายๆกับ Step Motor นะครับ ก็คือมีการรับค่า pulse และ direction มาจาก ตัวกำหนดระยะการหมุนจากภายนอก แล้วก็ นำมาควบคุมการเคลื่อนที่โดยนำไปต่อกับ พวกบอลสกรูหรือว่าพวกเฟืองสะพาน ซึ่งการใช้ position control mode เนี่ย ผมก็จะขอกล่าวเฉพาะโหมดนี้เพื่อไปควบคุมตัวการเคลื่อนที่ของบอลสกรูหรือว่าเฟืองสะพานต่างๆ โดยใช้โปรแกรม mach สาม เป็นตัวจ่ายสัญญาณ Pulse และ Direction มาควบคุมตัว เซอร์โวนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาอธิบายพื้นฐานของการทำงานเซอร์โวให้ทราบก่อนแล้วกันนะครับ หลักการทำงานของเซอร์โวก็คือมันก็จะทำงานแบบ closed loop ก็คือหมายความว่ามันจะมีตัว encoder ก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นฟิล์ม หรือว่าจริงๆแล้วก็อธิบายคร่าวๆคือจะคล้ายๆกับมีแผ่นฟิล์มที่เป็นเส้นๆบอกตำแหน่งของตัว ของตัว encoder เองว่าตัว encoder เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งไหน คือตัว encoder เนี่ยจะคอยตรวจสอบว่าตอนนี้มันเคลื่อนที่อยู่ที่ตำแหน่งไหน ถ้ามันยังไม่ถึงจุดที่เราสั่ง driver มันก็จะสั่งส่งกระแสไปหมุน motor เพื่อให้ไปยังจุดหมายที่เราต้องการ แต่ถ้ามันเลยมันก็จะหมุนย้อนกลับมายังตำแหน่งที่เราเซตไว้ตั้งแต่ตอนนั้น การทำงานต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นภายใน driver ของมันเอง ก็คือตัว driver มันจะคำนวณจาก feedback ที่ส่งกลับเข้ามาจากตัว encoder ซึ่งมันจะมีสายที่สำหรับต่อไปยังตัว motor เพื่อจะอ่านค่า feedback ของมัน ปัญหาก็คือถ้าเวลามันติดหรือว่าเวลามันสั่งเดินไปแล้วมันติดขัดเนี่ย ตัว driver มันก็จะพยายามดันให้กับตัว motor มันหมุนไปยังจุดหมายที่ต้องการ ดันไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าถ้ามันดันไม่ไหวเนี่ย หรือว่ากระแสมันเกินมากๆเนี่ย มันก็จะแจ้ง alarm ตัว driver มันก็จะหยุด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนำมาใช้กับเครื่อง CNC เนี่ย ผมว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ควรจะติด Limit Switch ไว้ที่แกนต่างๆ เพื่อต้องป้องกันว่าเวลามันดันมันพยายามดันเนี่ย มันจะทำให้โครงสร้างของ CNC ที่เราสร้างเนี่ยมีปัญหาได้ เพราะว่าหลักการของเซอร์โวก็คือมันไม่ไปมันก็พยายามจะไป จนกระทั่งไปให้ได้ ถ้าไปถ้าเครื่องเราถ้าโครงสร้างเราพังก่อนมันก็ไป แต่ว่าถ้าโครงสร้างเราไม่ไปมันก็จะ alarm ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าถ้าจะใช้เซอร์โวก็ให้ติด Limit Switch ส่วนถ้าเรามาสังเกตจาก servo motor เนี่ยฮะตามรูปนะครับ ก็จะพบว่าไอตัวข้างหลังเนี่ยมันจะมีตรงช่องสำหรับใส่ encoder ซึ่งไอตัว encoder เนี่ย หลักการแบบคร่าวๆก็คือมันจะมีขีดบอกตำแหน่งว่ามัน อยู่ที่ตำแหน่งไหน ซึ่งโดยทั่วไป ไอ้ขีดบอกตำแหน่งเนี่ยมันจะมีหน่วยออกมาเป็น พี พี อาร์ หรือ Pulse per Revolution ถ้ามองแบบ ง่ายๆก็คือ Pulse per Revolution ก็คือหมายความว่า มันจะสั่ง Pulse จำนวนเท่าไหร่ แล้วมันจะหมุนไปหนึ่งรอบนั่นเอง แต่ว่า จริงๆแล้วหลักการตัวนี้มันจะมีส่วนของ การ encoding ว่า มันจะเข้ารหัสแบบไหน ก็คือถ้าเราโดยส่วนใหญ่เนี่ย ในตัว driver ตัวที่ผมเอาเข้ามาเนี่ย Pulse per Revolution มันจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต่ว่ามันจะเข้ารหัสแบบ Quadrature ตามภาพนี้นะครับ ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยก็คงต้องไปดูว่า driver แต่ละตัวมันเป็นยังไง แต่ตัวที่ผมนำเข้ามาเนี่ย มันเป็น Quadrature เพราะฉะนั้น เวลา เราจะให้ Mark สาม สั่งให้มัน หมุนครบหนึ่งรอบเนี่ย เราจะเซตเป็น สองพันห้าร้อย ไม่ได้ มันเป็นต้องต้องคูณสี่เข้าไป ก็คือจะต้องเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น มันถึงจะ สั่งให้ตัว เซอร์โวเนี่ยหมุนครบหนึ่งรอบพอดี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา stepper ก็ง่ายๆนะครับ คราวนี้เราก็นำ ไอ้ หนึ่งหมื่นเนี่ย ดูว่า หนึ่งหมื่น เพาเนี่ย ถ้าจะปรับว่าให้เหลือ ดูจำนวน pitch ของ ball screw ว่า เราต้องการ pitch เท่าไหร่ก็นำไปคำนวณได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีรายละเอียดของ เขาเรียกว่า electronic gear ภายในตัว driver ต่างๆ ว่าเราจะเซตค่ามันยังไง ซึ่งถ้า ลูกค้าสนใจตัวนี้ผมก็จะสรุปสูตรไปให้ ก็สามารถที่จะ นำไปคำนวณแล้วก็ตั้งค่า stepper ในโปรแกรม Mark สาม ให้มันควบคุมได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะ มาแสดงวิธีทำให้เห็นนะครับ ก็คือจะมาต่อว่าการใช้งานจริงๆที่เกิดขึ้นเป็นยังไง โอเค ครับ คราวนี้เราก็จะมาดูการทำงานจริงๆของมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น driver ที่ สามารถต่อ ด้านนี้ก็จะเป็น Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์ต่อเข้าเหมือนกับ อินเวอร์เตอร์ของ spindle ทั่วไปก็มี output สามเฟส ออกไป control ตัว motor ตัวนี้ แล้วก็จะส่งสัญญาณ pulse กับ direction มา control ที่ breakout board ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น driver กับ servo ตัวใหญ่ ที่จะนำมาใช้ ก็คือมีอีกรุ่นที่ผมนำเข้ามา แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ breakout board อเนกประสงค์ที่ใช้กันอยู่ประจำนะครับ ก็สัญญาณสามารถต่อใช้ได้โดยตรงเลยไม่ต้อง ใช้กับตัวอื่น ก็หลักการก็จะมีสาย encode ที่อยู่ตัวเล็กๆสีเทาอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ก็จะเป็น สัญญาณ encode ที่ต่อไปยังตัว servo motor โดยตรง ส่วนไอ้ ดี บี ยี่สิบห้า ที่อยู่ด้านหลังสีเทานี้ก็เป็นสัญญาณควบคุม ควบคุมต่างๆเนี่ยฮะที่ผมชี้เนี่ยก็คือสัญญาณไปควบคุมมีทั้งสัญญาณ step สัญญาณ direction แล้วก็สัญญาณสำหรับควบคุมการทำงานจาก เขาเรียกว่าพารามิเตอร์ภายใน อันนี้ที่ผมใช้นี่เป็นสัญญาณ step กับ direction ต่อมาจากตัว ไอตัว ดี บี ยี่สิบห้า นี้ ก็นำไปใช้ ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็น encoder ที่ส่งไปยัง motor ก็เสียบสายโดยตรงเลยไม่ต้องทำอะไร มันจะคำนวณของมันเองตลอด ก็คือ เราไม่ต้องไปเซตอะไรเลย นี่ครับมาดูข้างข้างหลังกันเนี่ยมันจะมีช่อง ใส่ encoder อยู่ภายใน ตัวนี้ก็จะมี encoder แล้วก็มีสายสองเส้น ก็คือเส้นหนึ่งมันก็จะเป็นสาย encoder อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสายไฟสำหรับจ่ายให้ motor มันหมุน ก็คือจ่ายสามเฟสให้กับตัว motor ตัวนี้ แล้วก็ มาดูว่าถ้าสมมุติเราจะมาใช้งานกันเนี่ย มันจะทำงานกันยังไง จริงๆในตัวการทำงานของ Mark สาม นี่มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย คือมันต่อเหมือนกับตัว step เลย แต่ว่าเราต้อง set stepper ให้มัน ตรงกับค่าของ เอ่อ driver ตัวนี้เท่านั้นเอง อันนี้ผมจะมาเปิดโปรแกรม Mark สาม ให้ดูนะครับ ว่า ถ้าเราใช้ Mark สาม มา control มันจะเป็นยังไง มาลองดูกัน นี่ฮะเราก็มาลองเปิดดู ก็หลักการการใช้ Mark สาม ไม่มีอะไรอย่างที่บอกก็คือ ต้องดู stepper ที่จะเซต นอกนั้นจะเซตเหมือนกับ step motor ทุกอย่าง ทุกทุกรายละเอียดต่างกันที่ stepper อย่างเดียว ก็แต่ตัวนี้มันจะมีพารามิเตอร์ภายในของ driver ด้วย อันนี้ผมเซตให้มันวิ่งไปกลับไปกลับที่ รอบ จำนวนหนึ่งรอบนะครับ ก็คือผมเขียนให้มันวิ่งไปกลับไปกลับที่หนึ่งรอบ แล้วก็มีความเร็ว เซตค่าตามค่าที่ต้องการ ส่วนตัว ไอ หน้าปัดอ่าน reader นี่ก็คือมันสามารถ display นี่มันก็ สามารถเซตการอ่านได้หลายอย่าง แต่ที่ผมเซตนี่มันเซตเป็นจำนวนรอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม ว่ามันหมุนเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองมา ปรับลดความเร็วลงดูหน่อย ก็ไม่มีอะไร ก็จริงๆแล้วไอ้ตัว driver ของ ไอ้ เซอร์โวตัวเนี้ยมันจะมี electronic gear ก็คือเราสามารถปรับลด ปรับทดรอบเกียร์หรือว่าเพิ่มความเร็วรอบหรือลดจำนวนรอบได้โดยใช้เกียร์ภายในเป็น electronic gear ก็เหมือนกับตั้ง half step อะไรพวกนี้ฮะ ซึ่งรายละเอียดก็จะอยู่ในตัวคู่มือของเซอร์โวตัวนี้ ก็ตั้งค่าตามที่เราต้องการได้ ข้อดีของพวกเซอร์โวนี่ก็คือ encoder เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว encoder มันก็ช่วยให้การทำงานมัน มีการตรวจสอบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นโอกาสหลุด step ก็แทบจะไม่มี เว้นแต่มันจะ alarm เท่านั้นนะฮะ ถ้ามันไม่ alarm ก็คือถ้ามันไม่ไม่ ไม่ติดขัดเรื่องอะไรพวกนี้มันก็พยายามเดินไปให้มันถูกต้อง อันนี้เป็นตัวใหญ่ก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เค ก็จะต้องใช้ driver ให้เหมาะสมกับตัวมัน ตัวนี้เป็น induction สามเฟสนะครับ เรามาดูที่ driver กัน ตัว driver นี่ก็จะมีส่วนของ เอ่อขนาด nameplate ของมันก็จะบอกว่าตัวนี้จ่ายได้ สามสิบ แอมป์ input ก็เป็น สองร้อยยี่สิบ output ก็ สาม เฟส แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ด้านหน้าก็จะ ตัว heatsink ก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อน ตัวนี้มันจะเป็นตัวใหญ่ก็จะมีพัดลม ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะไม่มี แล้วก็จะเป็น ตัว จะแสดงให้ดูว่า มันจะมีเนี่ยฮะช่องสำหรับต่ออะไรบ้าง ก็จะมีส่วนของ ดี บี ยี่สิบห้า สำหรับส่งสัญญาณ แล้วก็ ดี บี ตัวล่างนี่ก็จะเป็น encoding แล้วตัวนี้ก็เป็นช่องสำหรับต่อพวกสายไฟนำเข้าแล้วก็ส่งออกไปยัง motor พวกนี้มันก็จะมีคู่มือบอกรายละเอียดว่ามันต้องต่อยังไง ต่อไม่ยากครับ ก็บัดกรีสายนิดหน่อย ส่วนตัว motor ตัวนี้ตัวใหญ่ หนึ่งจุดแปด เค ก็ จะมีสองส่วนก็คือช่องต่อสายไฟ แล้วก็จะมีแกนมันประมาณ สิบเก้า มิลหรือ ยี่สิบ สิบเก้า มิล อันนี้ก็เป็นช่องต่อสายไฟจ่ายไฟ ส่วนข้างหลังก็เป็น encoder ต่อไปยังตัว driver โดยตรงไม่ต้องไปทำอะไรมัน ต่อให้มันเจอกันเท่านั้นฮะ ส่วนอันนี้ก็ต่อสัญญาณ ยู วี ดับเบิลยู ออกมา ตัวนี้ก็จะมี nameplate บอกขนาด ว่าจะเป็นอะไร ตัวนี้มันเทียบเท่ากับ เนม่า สี่สิบสอง เลยนะฮะ ก็คือหน้าแป้นมันจะเทียบเท่ากับ NEMA สี่สิบสอง สามารถ ผมไม่แน่ใจว่ารูมันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า แต่ว่าก็ถือว่าพอใช้ได้ การทำงานก็ไม่มีอะไรอย่างที่บอกคือทุกอย่างมัน อยู่ที่คู่มือมันนะฮะ ก็คือเราสามารถ set stepper ได้กับ Mark สาม ได้เนี่ย ทุกอย่างคือจบ ก็ เท่าที่ลองดูก็ หลักการนั้นไม่มีอะไรทุกอย่างก็เซต พวกขาก็ตาม breakout board นะครับ แต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือ ตัว เขาเรียกว่าตัว stepper ที่จะต้องเซตให้มันรู้ว่าระยะเคลื่อนที่จริง กับตัว motor มันเป็นยังไง อันนี้ผมจะมาดูลักษณะว่าถ้า การทำงานของเนี่ย ถ้าเราเอามือไป ขัดมันเนี่ย ผมสั่งกลับมา zero ก่อน แล้วผมก็เอามือไปย้อนกลับมาเนี่ย มันก็จะพยายามหมุนกลับมาตำแหน่ง zero ก็คือมันจะ มี encoder ส่งสัญญาณไปบอกว่ามีใครมา ทำกับ ต้านมันเนี่ย พอหมุนไปอีกทางมันก็จะกลับมาที่เดิม คือจะพยายามจะรักษาตำแหน่งที่มันอ่านจาก encoder ตัวนั้น คือจะไม่พยายามหนี โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็หลักการก็ไม่มีอะไรครับ คร่าวๆ ก็ต่อ stepper อะไรก็ดูตามคู่มือนิดหน่อยก็ไม่ยาก ขอบคุณที่ติดตามนะครับ